สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ก็คือภาพขยะใช่ไหมคะ ขยะที่เราเหลือใช้แล้วก็จะมีขวดพลาสติก มีพลาสติก มีกล่องกระดาษ มีขวดแก้วเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะเป็นสิ่งของที่เหลือใช้แล้ว แล้วสิ่งของที่เหลือใช้แล้วเนี่ย เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะ เด็กคิดเด็กๆคิดว่านำมากลับมาใช้ใหม่ได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนำขยะที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าเป็นของเล่นก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีภาพอะไรบ้างที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ก็จะมียางล้อรถนะคะที่ใช้แล้วเราก็สามารถนำมาแปลงเป็นสิ่งของที่เหลือใช้ก็คือทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ ส่วนขวดน้ำเราก็สามารถนำมาเป็นกระถางต้นไม้ได้เหมือนกัน หรือเอามาทำเป็นแจกันได้นะคะ รวมถึงขวดพลาสติกนะคะ เราก็สามารถนำมาผลิตเป็นสิ่งของที่เหลือใช้ได้ ก็อย่างเช่นทำเป็นแจกันดอกไม้ หรือว่านำมาเป็นกระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สี่ขึ้นมานะคะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อน เขาบอกว่ากระถางต้นไม้ทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงภาพวัสดุที่เหลือใช้กับกระถางที่นำมาผลิตเป็นกระถางต้นไม้ให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆโยงภาพเสร็จแล้วเราก็ไปดูในส่วนที่สองนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าสำรวจวัสดุที่เหลือใช้ที่บ้านหรือที่โรงเรียนที่นำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ แล้วก็วาดภาพระบายสีกระถางต้นไม้จากวัสดุที่เหลือใช้ที่สำรวจพบนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อว่าสิ่งที่เด็กๆพบคืออะไรนะคะ ระบายสีให้เรียบร้อย เขียนชื่อเขียนชั้นของเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ห้ากันนะคะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าสัตว์แต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร เขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพลักษณะผิวของสัตว์ที่กำหนดนะคะ โดยเด็กๆฝึกการสังเกตนะคะว่าลักษณะผิวที่เขาให้มาเป็นผิวของสัตว์ชนิดใด เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆก็เอาหมายเลขมาใส่นะคะ ต่อไปเด็กเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่หกขึ้นมานะคะ เรามาฟังคำสั่งกันก่อนนะคะ คำสั่งก็บอกว่าสัตว์เคลื่อนที่อย่างไร ฟังข้อความและก็เขียนเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบภาพที่กำหนดให้นะคะ โดยคุณครูจะมีบัตรคำนะคะ เด็กๆฟังคำสั่งจากคุณครูและเด็กๆไปวงกลมนะคะ ข้อที่หนึ่ง สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ขาเดินหรือวิ่ง ก็จะมีภาพ ก็จะมีภาพผีเสื้อ ภาพแมว และก็ภาพปลา สัตว์ชนิดใดที่ใช้ขาในการเดินหรือวิ่งเด็กๆได้แล้ว เด็กๆก็วงกลมลงไปนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนข้อที่สองกันค่ะ ในส่วนข้อที่สองคำสั่งก็บอกว่าสัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ปีกในการบิน เด็กๆดูนะคะ มีปลาคาร์ฟ มีนก มีเต่า สัตว์อะไรเอ่ยที่ใช้ปีก เมื่อเด็กๆได้แล้วเด็กๆวงกลมนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันค่ะ สัตว์ชนิดใดเคลื่อนที่โดยใช้ครีบในการว่ายน้ำ ภาพที่เขาให้มาก็จะเป็นวัว เป็นปลา และก็เป็นไก่ สัตว์อะไรที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำ เด็กๆก็วงกลมนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเราไปดูในส่วนที่สองกันค่ะ ในส่วนข้อที่สองนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆหาภาพมาติด หรือถ้าไม่มีเด็กๆก็สามารถวาดรูปลงไปได้นะคะ โดยเขาบอกว่าสัตว์ที่เด็กๆวาดสามารถเคลื่อนที่โดยวิธีใดบ้างนะคะ สมมติว่าคุณครูวาดภาพปูลงไป เห็นไหมคะ สัตว์ที่ครูปูวาดก็คือเป็นปู และก็สามารถเคลื่อนที่โดยใช้ขา เด็กๆก็เขียนคำว่าขออาขานะคะ ในการเคลื่อนที่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ